แม่ค้าคะเอาลูกชิ้นปลาระเบิด700 บาทค่ะ
700
700แล้วเหรอพี่
ไกด์ถ้าเราอยากจะดังอะนะเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นคอนเทนต์เข้าใจไหม
ทางนี้เลยจ้าน้องแจมเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะ สองคนมารู้จักกันไว้นะ นี่คือน้องแจมเป็นนักศึกษาฝึกงานเหมือนกันจากอีกมอนึงจ้ะ คนนี้ชื่อไกด์เป็นนักศึกษาฝึกงาน เอ๊ะแต่ว่าน่าจะเป็นรุ่นน้องเรานะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ค่ะ
รุ่นน้องรุ่นพี่อ่ะไม่เป็นไรหรอกไม่สำคัญ ก็ช่วยๆกันเดี๋ยวนั่งข้างๆกันตรงนี้แหละเวลามีปัญหาอะไรก็จะได้ช่วยกัน
ได้ครับ
เนาะแต่ถ้าติดอะไรจริงๆอ่ะก็ไปถามพี่ได้นะ
ค่ะ
งั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
จ้าตามสบายนะ
พี่แจมพี่แจม พี่แจมที่เป็นเน็ตไอดอลใช่ไหมอ่ะหนูเคยดูพี่อยู่นะ
ใช่แล้วรู้จักพี่ด้วยเหรอ
รู้จักสิพี่หวีพี่ตัวจริงพี่อ่ะขาวขาวออร่ามากเลยอ่ะพี่รู้ไหมพี่เป็นไอดอลหนูเลยนะหนูอยากมีผู้ติดตามเยอะๆแบบพี่บ้างอ่ะ
หุย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกผู้ติดตามพี่อ่ะก็แค่หลักพันเอง นี่ ไกด์ถ้าตอนพักเที่ยงอ่ะเราไปทานข้าวด้วยกันไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
อุ๊ยจริงเหรอพี่ ไปไปไป
งั้นทำงานก่อนเนาะ ไก่ก๋วยเตี๋ยวร้านเมื่อกี้ให้เยอะมากเลยเนาะพี่นี่แบบแน่นท้องมากเลยอะตอนนี้กินอะไรไม่ได้แล้วนะ
จริงพี่ได้เยอะมากเลยแต่พี่ทำไมพี่ถึงยังซื้อขนมมาอีกเพียบเลยอ่ะดูนี่สิ
นั่นร้านอะไรอะ
อ๋อร้านลูกชิ้นนะพี่ แต่ยังไงก็ขอบคุณพี่มากเลยนะที่เลี้ยงขนมฉันน่ะ
ซื้อดีกว่า
เอา พี่แจม พี่แจม พี่แจมพี่แจม ไหนพี่บอกว่าอิ่มแล้วไง
ไกด์ถ้าเราอยากจะดังอะนะเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นคอนเทนต์เข้าใจไหม นี่งั้นฝากถ่ายคลิปให้หน่อยสิ ก็ถ่ายคลิปพี่อะ ถ่ายให้หน่อย
จ้ะ แป๊บนึงนะ
ได้ไหม วันนี้นะคะเราก็ได้ไปชิมช็อปชิลมาหลายร้านแล้วแต่ว่างบในการใช้เงินวันละ 1,000 บาทเนี่ยก็ยังเหลืออยู่700 บาท แล้วแม่ค้าลูกชิ้นคนนี้ค่ะหน้าตาเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ แจมจะมาช่วยอุดหนุนเขา ทั้งหมดงบที่เหลือ700 บาทเลยค่ะ
พี่แจม700แล้วเหรอพี่
ซื้อไปก่อน
พี่ แล้วพี่จะทานหมดเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกไกด์ซื้อไปเถอะน่า แม่ค้าคะเอา ลูกชิ้นปลาระเบิด700 บาทค่ะ
700โอ้โห
ค่ะ
จะกินกันหมดไหมคะเนี่ย700
เอาไปกินนั่นแหละค่ะ
กินกันหมดไหมคะเนี่ย
ไกด์ถ่ายเยอะๆเลยนะนี่เอาทั้งหมดเลยรับหมดเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะพอดีว่าจะเอาไปทำรีวิวนะคะ
พี่แจม เหลือเยอะมากเลยพี่
งั้นก็ไปให้ลุงรปภ.ป้าแม่บ้านสิแบ่งๆกันกินน่ะ
โอ้ยพี่แจมไกด์อะเอาไปให้ลุงรปภแล้วลุงรปภบอกว่าทานไม่ไหวแล้วพี่
งั้นก็เอาไปทิ้งเถอะ
เอาไปทิ้ง พี่เอาไปทิ้งก็เสียดายของหมดสิพี่
จะเสียดายทำไมอ่ะทุกทีพี่ก็ทำแบบนี้แหละกินไม่หมดก็ไปทิ้งไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ฮะ
ไกด์ นี่อะไรอ่ะ เปิดร้านขายลูกชิ้นในออฟฟิศที่เหรอ
พี่แจมซื้อมาครับ
ซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอจะเลี้ยงคนทั้งออฟฟิศเลยหรือเปล่า
เปล่าอะครับพี่แจมแกซื้อมาแล้วไกด์ก็ไปแจกเขาหมดออฟฟิศแล้วครับทางป้าแม่บ้านลุงรปภพี่ๆที่ออฟฟิศเราอะก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยอะครับ
แล้วทำไมต้องซื้อมาเยอะขนาดนี้ล่ะไกด์
พี่เจมแกบอกว่าซื้อมาทำคอนเทนต์นะครับ
เอ้า แล้วที่เหลือเนี่ยจะทำยังไงอ่ะไม่เสียดายเหรอ
แกบอกว่า เอาไปทิ้งให้หมดเลยครับแกทำแบบนี้เป็นประจำอ่ะ
เอาไปทิ้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
โหอันนี้หลายร้อยแล้วนะไกด์ไม่เสียดายเงินหรือยังไงเนี่ย แจม
ค่ะพี่นี
พี่ถามอะไรหน่อยสิ
ค่ะ
แจมเอาเงินมาจากไหนอะตั้งเยอะตั้งแยะมาทำคอนเทนต์เหรอ
อ๋อ เงินของแจมเองค่ะ
แจมอย่าว่าพี่ยุ่งกับแจมเลยนะ แต่ว่าพี่เห็นคนติดตามแจมก็ยังไม่เยอะเลยอะ แจมมีรายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อันที่จริงแล้วรายได้แจมก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ขอเงินพ่อกับแม่เอาอะค่ะ
ขอเงินพ่อกับแม่
ใช่ค่ะ ก็แจมเป็นนักศึกษานี่คะ แจมจะเอารายได้มาจากไหนล่ะคะ ถ้าไม่ขอเงินพ่อแม่นะคะ
แล้วเราอ่ะขอเงินพ่อแม่มาแบบนั้นน่ะเราไม่เสียดายเงินบ้างหรอที่ใช้แบบเยอะขนาดนี้แจม
พี่หนีคะ ถ้าเราอยากจะดังอะเราก็ต้องลงทุนหน่อยสิคะ
ลงทุนมากเลยนะแจม เราไม่สงสารพ่อแม่เราหรอ
สงสารทำไมล่ะคะ พ่อกับแม่ของแจมเนี่ยเปิดร้านขายอาหาร แล้วลูกค้าก็เยอะมากด้วยนะคะ แบบนี้ก็ไม่ลำบากอะไรหรอกค่ะ
ไม่ลำบากเนาะ
ค่ะ
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวเรากับไกด์อะตามพี่ไปที่หนึ่งนะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ไป เดี๋ยวเรียกไกด์ไปด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องงงนะจ๊ะ นี่คือบทเรียนแรกของนักศึกษาฝึกงาน วันนี้ต้องขายลูกชิ้นให้ได้กำไร 1,000 บาทนะจ๊ะ
ฮะ
ฮะ ขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้น
จุดเตาสิ
อ๋อ
ไกด์
พี่เอาฉันเหรอ
แจมอ่ะแจมนั่นแหละจุดอ่ะแจมจุดเลยค่ะ
ยังไงอ่ะนี่ยังไงออนนั่นนี่ไงบวกยังไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
พี่ก็ยิงไปเถอะ อุ้ยอุ้ยได้ไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยพี่ ยิงดีๆสิ
แก ก็จะทำไม่ได้อ่ะ
ยิงสิพี่ เฮ้ยอุ้ยพี่แจ๊ค
โอ้ย
เราใส่สิพี่
ก็แขนฉันสั้นนะ
โอ้
ไกด์เบาๆสิ
อุ้ย แล้ว
เอาลูกชิ้นบ้างสิ ไม่ได้เรื่องเลยฉันใส่
คนสิพี่คนสิคนสิ เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ๊ย แกน้ำมันมันร้อนไปเปล่า
เบายังไงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยไกด์
คนสิพี่คนสิพี่ก็คนไปสิ คนพี่มันจะไหม้เนี่ยรู้
เราสองคนนี่ก็ทอดลูกชิ้นอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหพี่นีแต่น้ำมันกระเด็นใส่มือแจมอะร้อนมากเลยอะค่ะ
โอ้ยก็พี่แจมอ่ะโยนลูกชิ้นสักไกลเชียวน้ำมันก็กระเด็นนะสิ
เอ้าก็ฉันไม่เคยทำอาหารนี่นะ
ทีนี้รู้หรือยัง ว่าพ่อแม่เราอ่ะไม่ได้สบายอย่างที่พวกเราคิดหรอก ต่อไปอ่ะในอนาคตถ้าไม่อยากลำบากแล้วก็อย่าใช้เงินซื้อความสำเร็จแบบนี้ มันไม่มีจริงหรอกนะ สูตรความสำเร็จอ่ะทุกอย่างอ่ะมันต้องได้มาด้วยความพยายามทั้งนั้นจ้ะ
ครับ
ค่ะ
กินไหมฝีมือตัวเองอ่ะ แต่ว่าขายยังไม่ครบพันเลยนะขายต่อนะอันนี้พี่ช่วยเหมาละนะเดี๋ยวขายต่อไป นะพี่ไปก่อนนะ ขายต่อนะขายต่อนะ
มีแจมทอดเลย
แกดูมือฉันสิ
โอ้ยพี่ก็ดูแขนนี่สิเนี่ย
มือไก่
แจมทอดเลย
นี่
โอ้ยไม่เอาเมื่อกี้ฉันก็จุดแล้วพี่นั่นแหละจุด
แกจุด ฉันอีกแล้วเหรอ
เอาเลยเอาเลย
มันจะระเบิดใส่ฉันนะแกจะระเบิด
เลย อุ้ย อุ้ย
แกทำ
โอ้ย
ฉันไม่เอาแล้วไปใกล้ๆสิแกก็ไปใกล้ๆแกไปใกล้ๆใกล้ๆอีกใกล้ๆอีกใกล้ๆ
โอ้ย